มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มดดำโพสต์อวยพรวันเกิดทักษิณ หลายคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะสำหรับมดดำคชาภา พิธีกรชื่อดังที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ได้โพสต์ข้อความถึงทักษิณชินวัตรนะคะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด โดยงานนี้นอกจากจะมีภาพคู่ ก็ยังเผยความในใจพร้อมเล่าถึงวิสัยทัศน์ของทักษิณเมื่อ สิบ ปีก่อนให้ฟังด้วยนะคะว่า สุขสันต์วันเกิด พี่โทนี่ แต่ที่เรารู้จักก็คือทักษิณพ่อของโอ๊ค ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ท่านเป็นคนพิสูจน์ให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพราะท่านทำอยู่กับวิวัฒนาการใหม่ๆ มักจะอยู่กับสิ่งใหม่ๆเสมอ จำได้เลยสมัยเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วท่านเคยบอกว่า วันหนึ่งทุกคนจะใช้โทรศัพท์มือถือ เมื่อก่อนเรายังคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง โทรศัพท์แพงจะตาย จะใช้ทุกคนได้ไง โทรศัพท์จะเห็นหน้า โทรศัพท์จะฟังเพลง เป็นกระเป๋าเงิน ผ่านไป สิบ ปีเป็นอย่างที่ท่านพูดจริงๆ นี่ล่ะพ่อโอ๊ค ผู้ที่เรารักมาก วันเกิดท่านปีนี้ขอให้ท่านมีแต่สิ่งใหม่ มีวิวัฒนาการใหม่ สุขภาพ สุขใจ แข็งแรง สำเร็จ พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สุขสันต์วันเกิดพี่โทนี่ ขอให้ท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานอย่างแข็งแรงที่สุด แต่รูปเก่ามาก รูปน่าจะเกิน สาม ปีและ อยากถ่ายรูปใหม่กับพี่โทนี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ